สวัสดีครับ สาระดีๆ สไตล์ครูธี พบกับ episode ที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ ในหัวข้อของวิธีข้ามผ่านความทุกข์ใจที่เคยชิน เพจพศิน อินทรวงค์ ก็ต้องขอขอบคุณคุณพศิน อินทรวงศ์นะครับ ที่อนุญาตให้ถ่ายทอดบทความของท่านมาให้กับพวกเรา และหวังว่าก็คงมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ทำอย่างไรถึงจะผ่านความทุกข์ใจที่เคยชินได้ครับ ก็ขอบคุณครับ จากเพจของคุณพศิน อินทรวงศ์นะครับ ได้เขียนไว้ วิธีข้ามผ่านความทุกข์ใจที่เคยชิน ก็ประกอบด้วยสติปัญญา ความดีแสงสว่าง และความมั่นคงนะครับ ความทุกข์ใจเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับทุกคน แต่เราจะมีวิธีรับมือเพื่อที่จะก้าวข้ามความทุกข์ใจนี้ได้อย่างไร เดี๋ยวเรามารับฟังกันนะครับ มีคำถามนะครับที่ได้ถามไว้ บางครั้งการที่เราคิดในเรื่องบางเรื่องอยู่คนเดียว คิดซ้ำไปซ้ำมา จนละอายแก่ใจที่เพ้อบ้าๆบอๆ ยิ่งไม่อยากคิด ภาพก็ยิ่งโถมเข้ามา อยากจะลืมแต่มันทำไม่ได้ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้มีความสุขเลย สิ่งดีๆ คงไม่หวนกลับมาอีกแล้ว เข้าใจค่ะ แต่ความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นมา ก็จะยังคงอยู่ตลอดไป ตราบเท่าที่ยังมีลมหายใจ เรามาฟังคำตอบกันนะครับ ไม่มีความรู้สึกสุขหรือทุกข์ใด ที่จะอยู่กับเราตลอดไปหรอกครับ ต่อให้เราอยากจะกอดเก็บมันเอาไว้แค่ไหน ก็ไม่สามารถทำได้ ถึงจะทุกข์แค่ไหน แต่เรายังมีหน้าที่ที่ต้องทำ และเพื่อให้ช่วงเวลาเลวร้ายผ่านไปได้เร็วยิ่งขึ้น ผมขอแนะนำให้คุณลองปฏิบัติ ห้า ข้อต่อไปนี้ดูนะครับ ข้อหนึ่ง ทำสิ่งที่ควรทำ มีหน้าที่อะไร รับผิดชอบอะไรอยู่ ก็ทำให้ดีที่สุด อย่าปล่อยตัวปล่อยใจให้เลื่อนลอย อย่าทิ้งหน้าที่ของตนเอง ยิ่งทุกข์มากเท่าไหร่ ยิ่งต้องตั้งใจทำงานให้ดี ขยันสุดๆ พัฒนาตัวเองสุดๆ เอาจิตใจจดจ่ออยู่กับการงานของเรา ไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ข้อสอง พยายามทำตนให้มีแสงสว่างในตนเอง เมตตาให้มากๆ เห็นแก่ตัวให้น้อยๆ คิดถึงคนอื่นมากๆ คิดถึงตัวเองน้อยๆ เมื่อคิดถึงคนอื่นมาก เราจะโกรธเกลียดน้อยลง อภัยได้ง่ายขึ้น เข้าใจเหตุผลของผู้อื่นง่ายขึ้น จิตใจก็จะเบาขึ้น ข้อสาม พูดแต่สิ่งดี อย่าพูดสิ่งทำลายความหวัง อย่าทำสิ่งที่ทำให้ชีวิตของตนหดหู่ อย่าคิดว่าตัวเองไม่มีค่า อย่าย้ำคิดย้ำทำ อย่าโทษคนอื่น อย่าโทษตัวเอง อย่าโทษฟ้าโทษดิน แต่ให้ยอมรับว่าสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นแล้ว ทำความเข้าใจให้อภัย และวางแผนชีวิตเพื่อจะก้าวเดินต่อไป ข้อสี่ ฝึกมองด้านดีๆของชีวิต เมื่อความทุกข์มาเยือน เราก็ต้องสร้างแสงสว่างให้เกิดขึ้น จงมองโลกให้มันสว่างไสว มองข้อดีของตนเอง มองข้อดีผู้อื่น พูดให้กำลังใจคนอื่น พูดให้กำลังใจตนเอง ดีใจกับคนอื่น ใจดีกับตนเอง มองอะไรในด้านที่บวก เก็บเกี่ยวกำลังใจที่ผ่านเข้ามา และสนุกกับชีวิต ทำสุขภาพจิตให้เบิกบานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ข้อห้า ท่องไว้เสมอ ท่องซ้ำๆให้ขึ้นใจ ไม่มีอะไรที่จะอยู่กับเราตลอด ไม่ว่าจะเป็นผู้คน สิ่งของ ชื่อเสียง หรืออำนาจวาสนา เราเป็นเพียงคนตัวเล็กๆที่เกิดมา เป็นแค่คนที่อยู่บนโลกเพียงชั่วคราว อย่าไปเอาเป็นเอาตายอะไรกับชีวิตมากมาย จากห้าวิธีข้ามผ่านความทุกข์ใจที่เคยชินนี้ ทุกเรื่องราวก็ใช้หลักการเดียวกัน คือสร้างเหตุให้เต็มที่แล้วปล่อยวางในผลลัพธ์ หมายความว่าถึงเวลาทำก็ทำให้ถึงที่สุด เมื่อทำดีที่สุดแล้ว แม้อะไรจะเกิดขึ้น ก็ยอมรับด้วยความเข้าใจว่าเราได้ทำเต็มที่แล้ว และไม่ควรเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ความทุกข์ เสียใจ หรือความผิดหวังในชีวิต เป็นสิ่งที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยง อย่างไรก็ตาม ผมคิดว่าถ้าเราพยายามสร้างกำลังใจให้ตัวเอง พยายามรักษาฐานที่ตั้งของชีวิต ทำสิ่งที่ควรทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าชีวิตของเราจะเกิดปัญหาอะไร อุปสรรคจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ผมคิดว่ามันย่อมผ่านพ้นไปได้ในที่สุด ถ้าอยากมีชีวิตใหม่ ก็ต้องกัดฟันลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่ มันไม่อาจง่ายนัก แต่เราก็ต้องฝืนใจทำ อย่าปล่อยให้ชีวิตจมอยู่ในมุมอับเฉานานเกินไป เพราะความสุขนั้นใกล้แค่เอื้อมมือคว้า เพียงแต่เราต้องรู้จักเปิดโอกาสให้ตัวเองบ้างเท่านั้นเอง สาระดีๆ สไตล์ครูธีก็ต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลที่มาอ้างอิงนะครับ จาก เอช ที ที พี เอส เว็บ เฟซบุ๊ก ดอท คอม ทอล์ก ทู พศิน สองพันสิบสาม นะครับ ซึ่งขอบคุณคุณพศิน อินทรวงค์เป็นอย่างสูงมากนะครับ ที่อนุญาตให้นำมาถ่ายทอดได้นะครับ จาก เอช ที ที พี เอส กู๊ดไลฟ์อัปเดต ดอท คอม และ เอช ที ที พี เอส พิกซ์อเบ ดอท คอม สุดท้ายขอบคุณผู้ฟังและผู้ชม ที่ติดตามสาระดีๆ สไตล์ครูธี ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ต่อท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ